สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในงาน IT D-Day Exhibition 2024 นะคะนิทรรศการแสดงผลงานจากพี่ๆปี 4 สาขา IT บางมดค่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปลองคุยกับพี่ๆกันดูดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีผลงานอะไรเจ๋งๆ มาให้เราดูกันบ้าง
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ กลุ่ม Atomius นะคะ เป็นระบบนิทรรศการออนไลน์นะคะ ซึ่งระบบของเรานะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาจัดนิทรรศการออนไลน์กับพวกเราได้เลยนะคะ
กลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่ม Student Check-in System นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการเช็คชื่อนักศึกษาด้วยใบหน้านะคะ ซึ่งโปรเจกต์ของเรานะคะ ก็ทำมาเพื่อแก้ไขปัญหา ในการลดระยะเวลาในการเช็คชื่อลงนะคะ โดยการใช้แค่ภาพใบหน้าของนักศึกษาค่ะ
ปอมบอมนะคะจะเป็น live chatbot นะคะ ที่ร่วมมือกับ AI อัจฉริยะอย่างตัว ChatGPT นะคะ เพื่อสร้างสรรค์ตัวทิปนะคะ ให้กับผู้ใช้งานค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Meet Me ค่ะ Meet Me เป็นเว็บแอปพลิเคชันนะคะสำหรับให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสื่อสารกันได้แบบเรียลไทม์นั่นเองค่ะ โดยที่ฟีเจอร์หลักของเรานะคะ สามารถสร้างห้องได้นะคะ ในห้องที่ทุกคนสนใจนะคะ แล้วก็เลือกเป็นหมวดหมู่ได้ค่ะ รวมถึงเราสามารถเปิดกล้องเปิดไมค์นะคะ แล้วเรายังมีฟีเจอร์ในห้องนะคะ สามารถส่งของขวัญให้เพื่อนๆได้ค่ะ
พวกเรากลุ่ม ASMS นะครับโปรเจกต์ของเราเป็นการจัดการรายวิชาสัมมนาของคณะของเรานั่นเองนะครับ
โปรเจกต์ของเรานะครับชื่อว่า Light Code ครับเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ภาษา JavaScript นะครับเราก็จะมีทั้งหน้าของการเรียนรู้และก็หน้าสำหรับการฝึกเขียนโค้ดนะครับ
ฟีเจอร์หลักๆครับจะเป็นเกี่ยวกับตัวของ Learning ครับที่ตัวของ User สามารถที่จะสามารถศึกษาเกี่ยวกับตัวของ JavaScript ในตัวของแพลตฟอร์มเราได้ครับ
พวกเรากลุ่ม Vocaverse นะครับโดยโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ โดยที่ตัวโปรเจกต์นะครับจะเริ่มจากการที่ให้ User เนี่ยพัฒนาตั้งแต่ basic เลย
เรามาจากกลุ่มระบบประกาศคะแนนสำหรับนักศึกษาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ชื่อว่าซาซิสค่ะ
โปรเจกต์ของพวกเราก็คือ Unity U นะครับผมเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมกิจกรรมนะครับ ตัว User เองเนี่ยก็จะสามารถรับประสบการณ์สุดพิเศษอย่าง Recommendation System ด้วยครับ
ก็ขอให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่านะครับ ขอบคุณ partner นะครับที่มาร่วมนะครับดูผลงานของน้องๆในวันนี้
หลังจากที่ดูผลงานต่างๆของพี่ๆไอทีบางมดปี 4 แล้วนะคะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเรียนไอทีเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของ SIT ไว้ด้วยนะคะ
Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี